ครับ สวัสดีครับ เจอกัน อี พี สาม นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของอาการ config ตัว switch ในส่วนของโปรโตคอลที่เป็น SNMP นะครับ เพื่อที่จะให้ PRTG เนี่ยเข้าไปอ่านข้อมูลเพื่อที่จะมอนิเตอร์ตัวอุปกรณ์สวิตช์นะครับ ซึ่งดูจาก Network Diagram แล้วเนี่ย เราจะใช้สวิตช์หนึ่งตัว แล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็คือเป็น PRTG Server ซึ่งเราได้ทำการติดตั้งไว้ตั้งแต่ อี พี สอง แล้ว ฝั่งซ้าย PRTG Server เนี่ย ไอ พี ของเราก็คือ หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หก จุด สอง หนึ่ง ศูนย์ จุด สอง สอง ศูนย์ นะครับ ส่วนฝั่งขวาของเราเป็น Cisco Switch กรณีนี้เราเซต ไอ พี ไปที่ หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หก จุด สอง หนึ่ง ศูนย์ จุด สอง หนึ่ง ห้า นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา config ในส่วนของ SNMP ให้กับ Switch ตัวนี้ เพื่อที่จะนำไปใช้กับ PRTG ซึ่ง command ที่ใช้ในการ config Cisco Switch ในส่วนของ SNMP เนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือเข้าสู่โหมด enable นะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง enable เข้าไป เมื่อเข้าสู่โหมด enable แล้วเนี่ย ก็เข้าสู่โหมด config โดยพิมพ์คำสั่ง configuration terminal หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่โหมด config แล้วเนี่ยคำสั่งที่ใช้ในการ set เอส เอ็น เอ็ม พี community string ก็คือ snmp ขีด server เว้นวรรค community แล้วก็ string หรือข้อความที่เราต้องการ ซึ่งเราจะเอาข้อความตรงนี้แหละ ไปใส่ใน PRTG server ของเรา กรณีนี้เราคือใส่คำว่า public ไป หลังจากนั้น อาร์ โอ อาร์ โอ หมายความว่าเมื่อมีโปรโตคอล SNMP จาก PRTG เข้ามาที่สวิตช์ตัวนี้แล้วเนี่ย อาร์ โอ ก็คือ read only ก็คือสามารถที่จะอ่านข้อมูลได้อย่างเดียว ไม่สามารถที่จะเขียนข้อมูลหรือสั่งการสวิตช์ให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แต่ในกรณีที่เราต้องการให้ PRTG Server เราเนี่ยสามารถที่จะ write config ได้ด้วย หรือสั่งการสวิตช์ได้ด้วยเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็น R W แทน ซึ่งใน กรณีนี้เรายังไม่ไม่ไม่ได้ ไปใช้ในส่วนของตัวนี้ เราจะมาดูในส่วนของ การ monitor switch อย่างเดียวก่อน หลังจากนั้นก็ exit ออกจากโหมด configuration มาสู่โหมด enable ก็ write mem ก็คือ ทำการ write config ที่เราได้ config ไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า config ง่ายมากครับ แค่ ไม่กี่บรรทัดเอง ก็สามารถที่จะ ใช้ PRTG เข้ามา monitor ในส่วนของ Switch ได้แล้ว ในกรณีนี้เราเป็น Cisco Switch นะครับ ส่วนกรณีของยี่ห้ออื่น ก็จะมีรูปแบบคำสั่งที่แตกต่างกันไป ครับ อันนี้คือ เป็นรูปแบบการ config ทีนี้เรามาดู วิธีการ config จริงๆเลย เดี๋ยวผมลอง config ให้ดูนะครับ ครับ เข้าสู่โหมด enable แล้วก็เข้าสู่โหมด config terminal นะครับ พิมพ์ config terminal เราพิมพ์แค่ confi แล้วก็กดแท็บ ตัว Cisco Switch นี้ก็จะใส่คำสั่ง ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เถอะไป หลังจากนั้นก็ S N M P server community com community แล้วก็ ตอนนี้ string ที่เราจะใช้ community string ที่เราจะใช้ก็คือ public นะครับ public แล้วก็เป็นโหมด R O อ่านอย่างเดียว ก็ enter ไปเลยครับ เรียบร้อย ให้เรา exit ออกมาแล้วก็ write memory ปึ๊บ นี่คือ save config เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการ recheck ก็คือเราพิมพ์สั่ง show run นะครับ เพื่อดูว่า S N M P community ที่เราเซตไปเมื่อกี้เนี่ย อยู่ใน configuration ของ switch เราหรือยัง ปึ๊บ อ่าเราก็จะเห็นเป็น S N M P server community community string public open read only ฉะนั้นในส่วนของ switch เนี่ย ง่ายนิดเดียวครับ คือเซตเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เราจะมาดูส่วนของ PRTG หลังจากที่เราได้ลง PRTG จาก อี พี สอง เรียบร้อยแล้ว เราทำการล็อกอินนะครับ password ผมเซฟไปแล้ว ล็อกอินเข้าไป ก็จะเข้าสู่หน้า dashboard หน้าแรกนะครับ เป็นหน้า Welcome ของ PRTG ทำการ add สวิตช์ของเราเข้าสู่ PRTG ไปที่ device แล้วก็ device list ก่อนก็ได้ครับ device list กด device ไปก่อน หลังจากนั้นก็ทำการโอเคมาแล้ว ในส่วนของ switch เนี่ย จะถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในส่วนของ Network Infrastructure นะครับ คลิกเข้าไปก่อน หลังจากนั้นแล้วก็ อ่าโทษทีครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ Network Infrastructure แล้วก็ Add Device ครับ Device Name อันนี้คือเป็นชื่อที่เราจะตั้งไว้สำหรับสวิตช์ของเราเพื่อที่เราจะได้จำง่ายๆหน่อย กรณีนี้คือ S W หนึ่ง ไอ พี address ของ Management Switch ของเราเป็น ไอ พี วี โฟร์ นะครับ ไอ พี คือ หนึ่ง เจ็ด สอง จุดสองหนึ่งศูนย์จุด ไปดูแป๊บหนึ่ง สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า ครับ ต่อมาไอคอน ไอคอนอ่ะ เราเลือกเป็น Cisco แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็น Switch Cisco ปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นของเรามอนิเตอร์ด้วยการใช้ SNMP มาดู อ่า อยู่นี่ ติ๊กตัวนี้ไปก่อนครับ แล้วก็เป็น SNMP วี สอง แล้วก็เป็น Community String ของเราคือเป็น Public โดย default ตัวนี้เป็น Public อ่า ก็คือเราตั้งไว้ Public เหมือนกันพอดี ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร หลังจากนั้นก็กดโอเคครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นตัวสวิตช์ที่เรา add เข้ามา เมื่อมีสวิตช์เข้ามาแล้วเนี่ย เราต้อง add sensor ที่จะให้ตัว PRTG เนี่ยเข้าไปมอนิเตอร์ตัวสวิตช์เราก็กด add sensor ครับ add sensor ก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลย แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานตัวไหน ทีนี้คืออันนี้ก็คือเป็นมีให้เราเลือกทั้งในส่วนของ เอช ที ที พี IMAP Ping ป๊อป สาม SNMP Traffic Business Process Cisco ไอ พี เอส เอ Cloud เอช ที ที พี หรือถ้าใครอาจจะไม่รู้จะเลือกตัวไหนดี ให้เรากลับไปที่ device ทีหนึ่ง ให้เราเลือกเป็น Run Auto Discovery เลย ตัว PRTG เนี่ยจะ Discovery แล้วก็แนะนำเซ็นเซอร์ให้เราโดยอัตโนมัติ กรณีนี้เราจะใช้เป็น Run Auto Discovery เลยแล้วกันครับ ก็ต้อง รอให้ตัว PRTG เนี่ย run เพื่อที่จะหาเซ็นเซอร์ เราจะดู อันนี้คือ กำลัง run run เพื่อที่จะ Discovery ในส่วนของ เซ็นเซอร์ให้เรา ด้านขวามือเราจะเห็นว่า Status ของมันคือ Auto Discovery Progress สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราอาจจะ รอไปก่อน อ่า ทีนี้มัน ทำการ Discovery Sensor ให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง แนะนำเราว่ามีการ ping ping ในที่นี้ก็คือทำการ ping ไปที่สวิตช์ ของเราว่า ยังสามารถที่จะสื่อสารกันได้หรือเปล่า เพื่อที่จะบอกสถานะว่ายัง up หรือ down ตรงนี้ก็คือจะช่วยเช็คได้อีกกรณีหนึ่งก็คือ เพื่อให้รู้ว่าการสื่อสารระหว่าง PRTG กับตัวสวิตช์เนี่ย ยังสามารถสื่อสารกันได้นะ ส่วน Uptime เพื่อที่จะดูว่า สวิตช์เราเนี่ย มีการ down กี่ กี่ครั้งหรือ down ไปกี่นาทีกี่ชั่วโมง ซึ่งส่วนนี้ก็สามารถดูได้ ในส่วนที่เราเห็นนี้คือเป็น interface ของ ตัว สวิตช์ซึ่งมี Ethernet ศูนย์ทับศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่ง ศูนย์ทับสอง ศูนย์ทับสาม แล้วก็มี interface Virtual Interface ก็คือ วี แลน หนึ่งร้อย ซึ่งตรงนี้ ยังไม่มีข้อมูลเนื่องจากว่าเพิ่ง add เข้ามา เพราะฉะนั้นจะต้องรอ อ สักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้อ่านข้อมูล ส่วนเมนูด้านบนนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังได้ สอง วัน สามสิบ วัน หนึ่ง ปี หรือ Alarm ว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซี พี ยู อาจจะ peak Memory จะ peak หรือ ตัวมันเองเนี่ย down down ไป System Info ต่างๆ ซึ่งกรณีนี้เนี่ย ตอนนี้กำลังอ่านข้อมูลอยู่ ฉะนั้น เพราะฉะนั้นเห็นว่า ง่ายนิดเดียวเองนะครับ อันนี้คือวิธีการ add ตัวสวิตช์ของ Cisco เข้าสู่ PRTG เพื่อให้ PRTG Monitor นั่นเองนะครับ นี่ก็กำลัง Discovery หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ละ ต้องรอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็ มีในส่วนของ log ว่าข้อมูลเกิดขึ้นเท่าไหร่ เช่น interface ศูนย์ทับสาม สถานะตอนนี้ up มีข้อมูลที่วิ่งอยู่ตอนนี้คือ ศูนย์จุดสามหก กิโลบิต per sec อ่าโอเค อันนี้คือ โอเค อันนี้คือ Discovery ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยละ เซนเซอร์ที่แนะนำแนะนำสำหรับอุปกรณ์ ตัว Cisco ตัวนี้ก็คือ มี ping มี สถานะของ Ethernet ศูนย์ทับหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ทับศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่ง ศูนย์ทับสอง ศูนย์ทับสาม แล้วก็ Interface วี แลน ร้อย แล้วก็ Uptime เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดู อย่างเช่นว่าเข้าไปดูที่ Interface ศูนย์ทับหนึ่ง สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ จะดูข้อมูลเป็นแบบ Real Time เลยก็ได้เช่นกัน คลิกเข้าไป ก็จะเห็นว่า โอเค มีข้อมูลวิ่งอยู่ เช่นในหน่วยเป็นกิโลบิต per sec มีข้อมูลวิ่งอยู่ สามจุดแปดสอง กิโลบิต per sec มี Traffic in Traffic out Traffic total มี in out แยกให้เรา ส่วน downtime นะไม่มี ครับ อันนี้ก็คือเป็น ในส่วนของ การมอนิเตอร์ สวิตช์ Cisco Switch นั่นเองครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมาดูวิธีการ มอนิเตอร์อุปกรณ์อื่นๆ ต่อไป ครับ ขอบคุณมากครับ